ครับนี่ครับลุงก็ตกอยู่นะฮะสะพานปากเกร็ดนะครับผม ก็มาขึ้นเรือนะฮะ สะพานปากเกร็ดนะครับผม
เป็นรอบ
เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่ารอ
โอ้โหขาดไหม
อะไร
ขาดไหมลุง หลุดเหรอไม่ขาดเหรอโห
ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ใหญ่ ใช้อาหารเกี่ยว
ใช้อะไรเกี่ยว
หัวอาหารจุ่มน้ำเกี่ยว โหใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะ
เขาไม่ได้ใส่ตะกั่ว
เฮ้ยปล่อยหย่อนเลยนี่ไงให้มันไหลตามน้ำ เกี่ยวหัวอาหารไง ปล่อยลอยตามน้ำไปเลย ไปแล้วไปแล้วอุ้ยไม่อยู่
ใช้เบ็ดเล็ก
เบ็ดตัวเล็ก ต่อสายหน้าเป็นไอ้สีใส ปลาไม่ระแวงไง สายวิ่งเมื่อกี้นั่นไงมาแล้วโอ้ย นี่ไง ตะเพียน
ตะเพียน
ตะเพียนหางแดง
โอ้โหพี่กระพงอะไรอยู่เลย
ตะเพียนหางแดง โอ้ลุงแกตกเก่งนะเนี่ย แจ๋วเลย นี่ตกง่ายๆครับ หัวอาหารเกี่ยวเม็ดเดียวปล่อยหย่อน รอสายวิ่งอย่างเดียวไปแล้วโฉบนี่ไงเรา โอ้โห สุดยอด
กินบนน้ำ
หัวอาหารปล่อยไหลอะเกี่ยวแล้วปล่อยไหลอย่างเดียว ตัวสวยๆเลยอะ ดูกันยาวๆนะ ไปแล้วหย่อน รอสายวิ่ง รอสายวิ่งอย่างเดียว
ไหนอะ
รอสายวิ่งครับ อันนี้ไม่โฉบเอาใหม่ ยังไง ยังไง สายวิ่งแล้ว นี่ไงเรา
ตัวดีๆนะเนอะ ไม่ตัวเท่าๆกันเลย
ใช่ โฉบอันนี้มันโฉบเอา
อืม
เพลินเลยลุง
ตัวบานเลยเนาะ
ลุงก็ ลุงก็เพลินเลย
เดี๋ยวก็พอมาแกง
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ลุงเอาใหม่หย่อน นั่นไง หย่อนแล้วปล่อยไหลตามน้ำฮะ โฉบตวัดไม่อยู่ ดูใหม่ครับดูใหม่เกี่ยวไปแล้ว หย่อน หย่อนแล้วปล่อยไหลตามน้ำนั่นไงโฉบแล้วนี่ไงแล้วโอ้โห
โอ้โหเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวก็พอมาแกงอย่างนี้
ได้แกงแล้วได้ทอดแล้วนะ ครับเกี่ยวแล้วครับ หัวอาหารเม็ดเดียวนะฮะ หย่อน รอสายตึงนะฮะรอสายวิ่งอย่างเดียว ไม่โฉบนะครับอ้าวเหยื่อหาย โอ้ปลาขึ้นเพียบเลย นั่นไง มันก็ได้อีกแล้ว เกี่ยวเหยื่ออันใหม่นะครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วนะฮะ นี่หย่อนลงไปแล้ว กินไม่กินกินไม่กิน รอสายวิ่งครับรอสายวิ่งเหยื่อจมลงไปแล้ว หลุด ก็โอเคนะครับผมไว้เพียงเท่านี้นะฮะ